ว้าวหมวกน่ารักน่ารักสีดำมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี เห็นหมวกที่พี่แป้งชอบใส่ไหมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นของฟรีนะพี่แป้งก็มาใส่แทนหมวกที่พี่แป้งใส่ประจำบอกเลยว่าอยากแต่งตัวน่ารักน่ารักแบบพี่แป้งนะคะก็ต้องมาทำกันแล้วเร่บอกเลยว่าไม่ยากหรือว่าง่ายมากๆเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะกับ map อาโร่นั่นเอง
Okay.
ว้าวพี่แป้งบอกเลยนะคะน้องๆว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะทำง่ายมากๆ ใครที่เคยดูช่องพี่แป้งอยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่าต้องทำยังไง กดเริ่มได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะพี่แป้งขออธิบายให้น้องฟังก่อนนะ พี่แป้งนะคะพาน้องๆเก็บลูกแก้วนะคะ 24 ลูกไปแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้เด้อวันนี้พี่แป้งนะคะจะพาไปเอาหมวก ส่วนหูฟังพี่แป้งสอนแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะว่าต้องทำยังไง ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำเลยเนี่ยก็ดูตามคลิปนี้ได้เลย ให้วิ่งมาตรงนี้ก่อนนะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะคะน้องๆ ให้น้องๆนะคะมากด E ที่แผ่นโยคะได้เลย กดเลือกทุกสีได้เลยนะคะ มันจะไปอยู่ในอวตารของเราด้วยเช่นกัน ของพวกนี้นะที่อยู่ตามหุ่นพี่แป้งก็สอนน้องๆแล้ว วันนี้จะพาไปเอาหมวกนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการทำยังไงให้น้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาได้เลย ให้น้องๆนะคะวิ่งเข้าไปในนี้นะ เพื่อนั่งสมาธินะคะน้องๆ ของชิ้นนี้นะคะน้องๆจะต้องเข้ามานั่งเช็คอินนะคะ โดยการนั่งสมาธิทั้งหมด 3 วัน เราจะนั่งท่าไหนก็ได้นะคะน้องๆ แต่เลือกตรงกลางอันล่างสุดนะคะ เข้ามา checkpoint ทั้งหมด 3 วันนะคะในการนั่งสมาธิ มันค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะน้องๆ ในการนั่งประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ก็รอไปนะคะ จนกว่าเฮ้ยมันจะขึ้นว่าเราได้ของ โอเคเดี๋ยวพี่แป้งจะตัดภาพไปเลยนะ เมื่อเรานะคะนั่งจบแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยค่ะ ว่าเรานะคะปลดล็อกแล้วนะคะ ว่าเราได้หมวกมาแล้วจะขึ้นด้านล่างขวามือนะคะ ว่าเราได้ตาสัญลักษณ์และได้ของนั่นเองค่ะย้ำอีกทีนึงนะคะว่ามาเช็คอินโดยการนั่งสมาธิทั้งหมด 3 วันนะคะเลือกอันล่างสุดตรงกลางนั่นเอง เราไปดูกันเลยค่ะว่าได้จริงไหมว้าวว้าวว้าวพี่แป้งก็ได้มาแล้วนะคะ กับหมวกนะ ใครที่ยังไม่ได้หูฟังก็อย่าลืมไปย้อนดูคลิปพี่แป้งนะคะ จะได้ไปเอานะหน้าหนาวทั้งทีก็ต้องมีชุดดีๆใส่แล้วแหละขออภัยนะคะน้องๆที่เสียงพี่แป้งค่อนข้างที่จะแหบนิดนึงนะ พี่แป้งไม่สบายนะเอากำลังใจพี่แป้งด้วยการกดไลค์ให้พี่แป้งเยอะๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย